สวัสดีครับ ผม ROMAN LCDTVTHAILAND ทีวีทั้ง สาม ตัวที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้คำจำกัดความว่าเป็นทีวีที่มากกว่าทีวีนะครับ เพราะว่าอะไรนี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีด้านภาพเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องมาพร้อมกับงานดีไซน์ที่ถือว่าสวยเก๋ด้วย เพราะมันอยู่ใน line up ของ Lifestyle TV จากทาง Samsung นะครับ ที่ทีวีเนี่ยมีดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็น Furniture ชิ้นเอกเนี่ยในการประดับบ้านได้เรามาดูกันนี่อย่างทีวีตัวนี้เนี่ยดีไซน์เป็นแบบแนวตั้งเลยนะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยด้วย แล้วก็มีทีวีดีไซน์ที่เป็นแบบกรอบรูปแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนู้นนี่คือดีไซน์แบบมินิมอลนะครับ เห็นไหมครับ สีขาวๆพร้อมขาตั้งทรงเรียวแบบนี้ เดี๋ยวผมมีรีวิวแบบเจาะลึกทั้งสามรุ่นให้ดูกันครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้คือ The Sero นะครับ โดยคำว่า Sero เนี่ยเป็นภาษาเกาหลี แปลว่าแนวตั้งนะครับ หรือว่า vertical นั่นเองก็คือหลักๆเนี่ยมันก็คือทีวีแนวตั้งนั่นแหละนะครับ โดยปกติเนี่ยเราดูทีวีแบบแนวนอนมาทั้งชีวิตถูกไหมครับ แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราสามารถดูทีวีแนวตั้งแบบนี้ได้ แต่จริงๆเนี่ยมันก็สามารถดูแนวนอนแบบปกติได้เช่นกันนะครับ นี่เพราะว่าบนรีโมทคอนโทรลนะฮะเขามีปุ่มนี่ครับ เราสามารถหมุนตัวทีวีเนี่ยผมกดเข้าไป ว้าวนะครับ โอ้ฉากหลบซะหน่อย จะสังเกตได้ว่ามันก็จะมีหน้าตา Smart TV นะครับ เหมือน Smart TV แบบปกติเลยแหละ ผมลองเข้าแอปอย่าง YouTube ให้ดูนะครับ อ่ะรายการอย่าง The War Song นะครับ ลองกดเข้าไปดูซะหน่อย ของ Workpoint เออเนี่ยภาพแล้วก็เสียงเนี่ยที่ถูกยิงออกมาจากด้านล่างนะครับ ก็มาแบบปกติเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองพลิกกลับก่อน นี่พลิกกลับปุ๊บ มันก็กลับมาสู่ Portrait Mode หรือว่าโหมดแนวตั้งนะครับ แล้วคำถามคือทีวีแนวตั้งแบบเนี้ยทำออกมาเพื่ออะไรนะครับ ทาง Samsung นะฮะเขาเล็งเห็นว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้จอมือถือในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะดูคลิปจาก YouTube คลิปวิดีโอจาก Facebook หรือแม้กระทั่งพวกคลิปจากแอปอย่าง TikTok ที่กำลังฮิตในหมู่นะฮะเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นอ่าอย่างผมก็ถือว่าติดเหมือนกันนะ เพราะผมยังวัยรุ่นอยู่นะมันก็เป็นแนวตั้งทั้งหมดนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถโยนคลิปเหล่านี้เนี่ยขึ้นไปเล่นนะฮะบนทีวีจอใหญ่ สี่สิบสาม นิ้วได้ ไม่ต้องมานั่งเพ่งนะฮะบนจอเล็กๆ อย่าง หก นิ้ว เจ็ด นิ้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดูนะฮะผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่า Smart View นะครับอ่ะผมกดเข้าไปนะครับที่ Smart View นะครับ แล้วก็ส่งนะฮะภาพขึ้นไป Samsung The Sero เลย ไร้สายแบบนี้แป๊บเดียวนะฮะได้เลยนะฮะนี่น้องนาน่าของ จี ดี เอช นะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูพวกคลิปวิดีโอต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งอ่านคอมเมนต์ตัวมันก็ใหญ่ขึ้นนะแบบนี้นะผมลองเลื่อนคลิปให้ดูนี่เมาคลีล่าสัตว์เออ ไม่ใช่เฉพาะแอปอย่าง TikTok นะครับ อย่างพวกแอป Facebook นี่ ผมลองเข้าให้ดูนะครับ นี่เพจของผมเองนะครับ นายโรมันเนี่ย ผมลองสไลด์ลงมาให้ดูแบบนี้นะฮะ กดดูรูปต่างๆได้นะฮะ อ่านคอมเมนต์เนี่ยก็ตัวใหญ่ชัดเลยนะครับ บอกว่าเออขนาดเท่าไหร่นะครับ ชอบ The Frame ดีไซน์สวย นี่ชอบ The Serif ต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ถือว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ณปัจจุบันนะครับ รวมถึงคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีมิวสิกวิดีโอนะครับที่เป็นแนวตั้งอยู่ในแอป YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะผมลองเข้าให้ดู vertical เอ็ม วี กดเข้าไปแบบนี้นะอ่านี่ เอ็ม วี ของวง Itzy นะครับ ผมกดแบบเต็มจอให้ดูแบบนี้ อืม นี่ pause ไว้ก่อน เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเป็น Screen Saver แบบเดิมก็ได้ เผื่อเอาไว้ตั้งโชว์ในบ้านนะฮะ เก๋ๆสวยๆเนี่ยมันบอกพวกวันเวลาวันที่ต่างๆแบบนี้ได้ ในกรณีถ้าเราเชื่อมต่อมือถือ Samsung เข้ากับ ที วี The Sero นะครับ มันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Auto Rotation คือเราจะพลิกมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ย ตัวทีวีเนี่ยมันก็จะพลิกตามอัตโนมัติเลยนะครับ แบบ Real Time มาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวกรอบทีวีแล้วก็โดยรอบเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลำโพงนะครับที่มีตัวผ้าเนี่ยบุเอาไว้อยู่ มีโลโก้ Samsung นะฮะติดอยู่บริเวณมุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ก็จะมีขาตั้งแบบค้ำยันนะฮะลักษณะคล้ายๆกับกรอบรูป แล้วก็จะมีล้อเลื่อนนะครับเป็นออปชั่นเสริมสำหรับท่านที่ต้องการเคลื่อนย้ายแบบสะดวก และสุดท้ายนะครับ ความลับที่ทำให้มันเสียงดีนี่ครับ มีลำโพงวูฟเฟอร์ซ่อนอยู่นะครับหนึ่งลูกอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย สำหรับ The Sero มีขนาดเดียวนะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม นิ้ว ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับตัวที่สองนะครับ นี่ครับคือ The Serif เป็นทีวีดีไซน์มินิมอลนะ เห็นไหมสวยชิคเลย ถูกออกแบบโดย สอง พี่น้องมิสเตอร์โรนานแล้วก็เออร์วานบรูเรกซึ่งเป็นนักออกแบบชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่ง สอง พี่น้องเนี่ยมีผลงานในการออกแบบ Furniture นะฮะสไตล์มินิมอลสุดชิคมากมายเลย มาครั้งนี้นะครับเขาก็ได้ออกแบบตัวทีวีนะครับนี่ให้มีดีไซน์สวยนะ สามารถเอามาตกแต่งบ้านได้อ่านะฮะถือว่าเข้ากับ Furniture ทุกชิ้นภายในบ้านได้ครับ มาดูดีไซน์โดยรวมกันก่อนนะ จะสังเกตได้ว่าตัวกรอบทีวีเนี่ยมีดีไซน์ที่แปลกนะ มีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนหักมุมด้วยนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นสีขาวแบบ matte white นะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้ Samsung นะครับ สกรีนบางๆอยู่ตรงนี้ ผมใช้คำว่าบางๆนะครับ มันไม่ประเจิดประเจ้อ มันจะต้องเข้าคอนเซ็ปต์แบบมินิมอล ส่วนด้านข้างนะครับ ถ้าเราดูดีๆ มันจะเป็นดีไซน์รูปตัว I แบบอักษรโรมัน เห็นไหมครับ จะมีขีดนะครับปิดด้านบนกับด้านล่างแบบนี้ พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ขาวๆแบบมินิมอลเรียบๆเช่นกันนะฮะ แล้วก็จะมีพวกกลุ่มของช่องต่อเนี่ย จะมีฝาปิดนะครับ เอาไว้ซ่อนสายสัญญาณด้วย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราสามารถเดินสายสัญญาณเข้าตามช่องแบบนี้นะครับ ร้อยลงมาที่ขาตั้ง เพื่อเราจะได้ซ่อนสายสัญญาณให้เรียบร้อยสวยงามได้ ไม่เกะกะรกรุงรังครับ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ผมถือว่ามันสวยหรูชิคนะฮะสไตล์มินิมอลนะครับ คือไม่ได้แบบสวยโดดเด่นประเจิดประเจ้อจนเกินไปนะครับ ถือว่าแบบกำลังดีเลยนะครับ เมื่อเราปิดทีวีเนี่ยมันก็ยังดูสวยอยู่นะครับ นี่ มันไม่ได้ดูเหมือนพวกทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบจ๋าจนเกินไปอ่ะ มันดูเหมือน Furniture ชิ้นหนึ่งไว้ประดับบ้านได้เลย ความพิเศษของมันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์อย่างเดียวนะครับ คือมันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่าน เอ็น เอฟ ซี ได้นี่ ด้านบนนะมันมีโลโก้ เอ็น เอฟ ซี อยู่นะครับ เราสามารถวางมือถือของเรา แตะปื๊ดแบบนี้ อ่า เห็นไหม เชื่อมต่อนะครับกับโทรศัพท์มือถือ Galaxy เอส สิบ ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ทีนี้เราก็สามารถเปิดเพลงนะ บนแอปพลิเคชันของเราอย่างผมเปิดจาก Spotify แบบนี้ อ่ะ ลองเล่นเพลง Shape of You
Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
เพิ่มเสียงเขา หน่อย จะสังเกตว่ามันก็มีพวก Visual Effect เนี่ยนะฮะขึ้นมาตาม beat ของดนตรีด้วย อย่างผมเนี่ยหรี่ volume เหลือศูนย์ปุ๊บ เห็นไหม รูปต่างๆมันก็หายไป แต่ถ้าเราเพิ่ม volume ขึ้นมา เนี่ยพวกเม็ดกลมๆสีๆนะครับ มันก็จะเต้นตามนะฮะจังหวะของดนตรีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นกิมมิคลูกเล่นนะครับ เปลี่ยนทีวีธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มีชีวิตนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อแขกไปใครมานะครับ เราก็สามารถเปิดเพลงให้เขาฟังได้นะพร้อมภาพประกอบแบบนี้ และสุดท้ายมันยังมีโหมดที่เรียกว่า ambient mode นะฮะอ่าตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ คือการเปลี่ยนภาพพักหน้าจอเนี่ยให้เป็นลวดลายต่างๆ หรือภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ ได้นะฮะเพื่อใช้ในการตกแต่งบ้านนี่ยกตัวอย่างอย่างตอนนี้ผมก็ใช้เป็นวิวแบบนี้อยู่นะฮะเป็นธรรมชาติ แต่ผมกดโหมด ambient ขึ้นมาแบบนี้ นี่ผมลองเลื่อนไปแบบว่าเอาง่ายๆหน่อยเป็นแบบผ่อนคลายแบบนี้นะฮะอยากจะให้ภาพพักหน้าจอเนี่ยมันเป็นแบบสีสบายตาสบายตานิดนึงอ่ะผมเลือกเป็น mountain ภูเขาแบบนี้ อ่ามันก็โชว์ขึ้นมาแบบนี้เป็นสไตล์ soft ๆนะครับ ผมว่าก็จะเหมาะกับการตกแต่งบ้านที่เป็นแบบพวกสี earth tone ดีแบบนี้ ส่วนรูปอื่นๆเนี่ยมันก็มีเพียบเลยอีกมากมายนะ อันนี้เราก็ไปเลือกให้เข้ากับสไตล์บ้านของเราครับ The Serif นะครับมีทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันนะฮะได้แก่ สี่สิบสาม นิ้ว ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วที่ผมได้มารีวิวเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือ The Frame หรือว่า ทีวีดีไซน์กรอบรูปนั่นเองนะครับ ความหมายแปลตรงตัวเลยนะครับ ตัวทีวีเนี่ยสามารถเปล่งภาพงานศิลปะออกบนหน้าจอได้ ตามคอนเซ็ปต์ของเขานะครับ เมื่อเรากดปิดทีวีปุ๊บเนี่ยภาพพักหน้าจอนะครับ มันก็จะถูกแสดงขึ้นมาเนี่ยเป็นงานศิลปะต่างๆ แต่กับการเมื่อเรากดเปิดทีวีนะครับ เราก็สามารถดูพวกรายการทีวีปกติ หรือเข้าสู่แอป YouTube Netflix ได้ ความพิเศษของมันนะครับ คือมันออกแบบออกมาเพื่อให้แขวนผนังโดยเฉพาะเลยครับนี่ครับ มันมาพร้อมกับ No Gap Wall Mount นะครับ ทำให้เราสามารถแขวนทีวี The Frame เนี่ยเข้ากับผนังโดยแทบไม่มีช่องว่างเหลือเลย และมันก็มาพร้อมกับสายที่เรียกว่า One Invisible Connection นะครับ เป็นเส้นใสๆแบบนี้นะครับ ถูกลากโยงไปที่กล่อง One Connect นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมช่องต่อ อ่า ฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม การแขวนเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนนะครับ ไม่มีสายสัญญาณรกรุงรัง จริงๆตัวเครื่องเนี่ยมันก็สามารถตั้งโต๊ะได้นะเพราะมันมีขาตั้งแถมมาให้แต่ว่าถ้าแขวนผนังเนี่ยก็จะถือว่าสวยสมบูรณ์แบบเลยครับ และไฮไลท์ของ The Frame เนี่ยคือเราสามารถเปลี่ยนสีของกรอบรูปเนี่ยได้ถึงสี่สีด้วยกันนะฮะอย่างตัว original เนี่ยก็จะเป็นกรอบสีดำให้มาอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้มันก็จะมีกรอบสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะฮะแล้วก็สีขาวอีกด้วย อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะฮะไอ้กรอบสีน้ำตาลอ่อนให้ดู ใส่เข้าไปมันเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ตัวเครื่องมันมี Art Mode นะครับหรือว่าโหมดงานศิลปะนี่แหละเราสามารถกดเข้าไปได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปเลือกรูปภาพที่เราชื่นชอบเนี่ยจากศิลปินชื่อดังเนี่ยขึ้นมาแสดงบนจอทีวีได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้เป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับว่ามันมีค่าสมาชิกรายเดือนนะฮะรวมถึงเป็นแบบ annual plan หรือว่ารายปีด้วยนะครับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับได้ สิบสอง เดือนเลยก็จะมีงานศิลปะกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้นเนี่ยจากศิลปินชื่อดังเนี่ยให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น ลีโอนาร์โด ดาวินชีนี่ภาพโมนาลิซาแบบนี้คลอดโมเน่นะครับรวมถึงวินเซนต์แวนโกะด้วยนะครับเอาขึ้นมาแสดงนะภายในบ้านของเราได้เลย และสุดท้ายนะครับมันยังมี Light Sensor นะครับที่คอยตรวจจับสภาพแสงภายนอกนะฮะแล้วก็คอยปรับเพิ่มลดแสงสว่างของตัวทีวีอย่างอัตโนมัติเพื่อให้ภาพเนี่ยออกมาอย่างนุ่มนวลครับสว่างกำลังพอดีเหมือนภาพงานศิลปะจริงๆครับรวมถึง motion sensor นะครับที่คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวว่ามีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าถ้ามีใครอยู่ในห้องอยู่นะครับมันก็จะฉายภาพเนี่ยอย่างพวกงานศิลปะขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้าเราเดินออกจากห้องนะครับเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะตรวจจับไม่พบคนนะมันก็จะปิดตัวเองลงอัตโนมัติเพื่อช่วยประหยัดพลังงานนั่นเอง และล่าสุดนะครับทาง Samsung ก็ได้เปิดตัว The Frame ไซส์มินิอย่าง สามสิบสอง นิ้วตัวนี้ขึ้นมานี่เห็นไหมถือว่ากำลังดีเลยนะนี่ผมลองยกให้ดูแบบนี้โอ้ขนาดกำลังดีเลยสามารถเปลี่ยนตัวสีกรอบเนี่ยได้เหมือนกับตัวใหญ่เลยนะครับนี่เป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกันนะอย่างกรอบที่ผมใส่อยู่นะครับก็คือเป็นกรอบสีวอลนัทหรือว่าน้ำตาลเข้มนั่นเองรวมถึงออปชั่นเสริมนะสำหรับไซส์นี้เนี่ยก็จะมีกรอบสีพิเศษอย่างนี่สีเหลืองเลมอนเห็นไหมน่ารักไหมอันนี้ถือว่าเหมาะกับคุณสาวๆด้วยนะก็ถือว่าเหมาะนะกับการเป็นของขวัญนะฮะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่นี้ครับ สำหรับราคาขายของ The Frame นะครับไซส์ หกสิบห้า นิ้วอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เจ้าตัวจิ๋วนะครับไซส์ สามสิบสอง นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับไม่ใช่แค่สวยแค่ดีไซน์ภายนอกเพียงอย่างเดียวนะฮะแต่ภายในอย่างคุณภาพของภาพเขาใช้จอแบบ สี่ เค คิว แอล อี ดี ที่ใช้เทคโนโลยี Quantum Dot ด้วยซึ่งช่วย boost up สีสันนะครับให้มีความสดอิ่มใกล้เคียงกับมาตรฐานโรงหนังมากยิ่งขึ้นถ้าเราเปรียบเทียบกับพวก สี่ เค แอล อี ดี ที วี รุ่นเริ่มต้นนะครับภาพก็ดีกว่ากันสักหนึ่งขยักใหญ่เลยและก็ยังให้ระบบปฏิบัติการ Smart TV นะครับแบบ Tizen โอ เอส นะฮะซึ่งมีแอปดูหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยให้มาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Apple TV เอ ไอ เอส Play เอช บี โอ Go แล้วก็ Viu นะครับ เอาไว้ดูซีรีส์เกาหลีได้ ส่วนช่องต่อที่เป็นมาตรฐานก็ให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ช่องต่อดิจิตอลทีวี รวมถึงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายครับ เรียกได้ว่าสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกครบเลย และทั้งหมดนี้ก็คือทีวีสายไลฟ์สไตล์ดีไซน์สวยจากทาง Samsung ครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะ ถ้าเลือกได้หนึ่งตัวนะครับ อยากจะได้ตัวไหนไว้ประดับบ้านระหว่าง The Sero นะครับ ทีวีดีไซน์แนวตั้งแบบนี้ The Frame เนี่ยทีวีดีไซน์กรอบรูป หรือ The Serif ทีวีดีไซน์สวยสไตล์มินิมอล ลองโพสต์มาบอกใต้คอมเมนต์กันหน่อย พร้อมเหตุผลด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ